ครับ ชัดเจนนะครับเมื่อเป็นคอรสบท เวลาออกพาเสียนเป็นคอรสอนบอนทอน ไม่งอนนะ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 ไปต่อ เมื่อเป็นคอรสอนบอนทอนเขาบอกตามช่วงวัยบอกว่าตั้งแต่อะไรครับป้ามา daddy mommy ปูจีปูจี เกิดอะไรครับสเปกตรัมกัน spark ก็ได้ ignition ก็ได้ โอเคไหมครับตุบตับก็ได้ ทึกทักก็ได้ ปะทะก็ได้ ตัวอะไรตัวแท้งก็ได้แท้งแห่งแท้งแห่งอะไรแท้งฝ่ายเพศแม่เพศพ่อ ตัวแท้งก็ได้มาปะทะกันใช่ไหมครับตามธรรมเชษธรรมชาเมื่อมาปะทะกันเกิดเป็นอะไรครับคอรสอนตัวเราครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับชัดเจนนะเราอยู่ในนะในนะในในอะไรครับในตัวแท้งทั้งคู่เลย ชัดเจนนะครับอันดับหนึ่งของอะไรวะเนี่ยประจำสัปดาห์แตงโมคืออะไรอ่ะ อ๋อเขารายงานว่าคนที่ชนะเลิศใช่ปะ งงเลยผม เมื่อเป็น คอรสอนบอนทอนของป้ากับม้า daddy กับ mommy มา ignition กันจุดระเบิดร่วมกันจึงเป็นประเสียนประแสแจ่วฮ้อนหม้อใหญ่เป็นตัวรัน ต่างฝ่ายต่างมีแจ่วฮ้อนหม้อใหญ่ทั้งคู่เกิดอะไรครับประเสียนประแสร่วมรวมกันเกิดความ ร้อนเป็นแจ่วฮ้อนมีคอรสอนปุ๊บเมื่อไหร่อย่าลืมมันมีนะครับคอรสอนหนึ่งหม้อเท่ากับอะไรครับที่เราพูดบ่อยๆคลิปที่ว่าเป็นล้านจะล้านวิวแล้วมั้ง อะไรครับใครจำได้มาเอา voter เลยใครจำได้มั่งอ่ะคอรสอนหนึ่งหม้อ จะมีผลลัพธ์เท่ากับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ไม่มีใครตอบได้เลยหวายครีมก็ตัวเดียวเอง ถ้า คอรสอน เวลาทำแจ่วฮ้อนปฏิกิริยานี่ลืมหมดแล้วเห็นไหมครับ ปฏิกิริยาผลลัพธ์คือขรีทรีแล้วก็ทรดครับ ขรี ขรีฉีแล้วก็ทรดครับ เมื่อเกิดสามตัวนี้นะครับ ภาษาที่ของสามสิ่งร่วมรวมกัน คืออะไรครับบอนทอนครับบอนทอนเป็นภาเสียนถ้าเป็นภาษาคือบอทอ เกิดบอทอทันทีเมื่อเกิดบอทอจากการ ignition ตัวใดเกิดแรกเกิดครับต้องอาศัยโครงสร้างของแอลมี่ลอ เฮ้ยมีใครเขียนจดหมายมาที่